ทีนี้อีกหนึ่งการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบ ครับ ผู้ชนะเนี่ยเป็นสาวงามจากสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ว่าประเด็นที่ถูกพูดถึงทั่วทั้งโลกและทั่วทั้งวันครับ คือประเด็นของ Miss Man เอ่อเมียนมานะฮะ มิสแกรนด์เมียนมาครับ ได้พูดเอาไว้แล้วทำให้คนแชร์ประโยคของเธอกระหน่ำเลย เพราะเธอพูดถึงสถานการณ์ในเมียนมาลองไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
The people from Myanmar, they are walking on the streets for the democracy. I'm also the one who wrote for the democracy on the stage right now. Thank you so much to the Miss Grand International Organization to give me such a great opportunity to speak out my words through this platform to the international. I want to say from here that please help Myanmar. We need your urgent international help right now.
นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนนะฮะที่พิธีกรเนี่ยได้เชิญมิสแกรนด์เมียนมาหรือว่าคุณฮาน
ค่ะ
เลนะฮะกล่าวสุนทรพจน์แสดงจุดยืนตามคอนเซปต์ของเวที Miss Grand International ยุติสงครามและความรุนแรง คือทางมิสแกรนด์เมียนมาเนี่ยกล่าวไปน้ำตาซึมไปนะฮะพูดถึงสถานการณ์ในประเทศของเธอที่ตอนนี้ผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนแล้ว
อืม
เธอขอเป็นอีกหนึ่งเสียงในการเรียกร้องประชาธิปไตยและขอให้นานาชาติจับตามองและดูฮะเธอทำภาษามือด้วยนะฮะ
เออ อันนี้เป็นช่วงที่ร้องเพลงแล้วนะ
ใช่
อืม
นี่ฮะ เธอเนี่ยร้องเพลง Heal the World ของไมเคิลแจ็กสันพร้อมกับใช้ภาษามือแปลไปด้วย จนได้รับเสียงปรบมือส่งกำลังใจให้เธออย่างล้นหลาม แล้วคลิปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่เราเปิดไปเนี่ย
ค่ะ
คนแชร์ทั่วโลกออนไลน์เลยนะฮะ
เออ
หลังจากที่จบการประกวดแล้วเนี่ยนะครับ เธอได้ให้สัมภาษณ์บอกว่า เธอคงจะยังกลับประเทศเมียนมาไม่ได้
อืม
ต้องอยู่ในประเทศไทยก่อนอย่างน้อยสักหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ
เพราะถ้ากลับตอนนี้หลังจากที่เธอพูดไปเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่นอน
เออ แล้วรู้ไหมตอนที่เดินทางมาก็ยากแล้วนะ จะกลับอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
คือก่อนเดินทางมาต้องออกจากเมียนมาไปลงเครื่องที่สิงคโปร์
ครับ
จากนั้นไปกวางโจว
เออ
แล้วต้องเดินทางมาถึงกัวลาลัมเปอร์ก่อนที่จะเดินทางกลับเข้าประเทศไทยได้ มาการประกวดครั้งนี้
ทั้งทั้งที่เมียนมากับไทยติดกันเลย
นิดเดียวอะนั่งเครื่องก็ชั่วโมงกว่าๆถึงอะ
แต่ต้องอ้อมไปอ้อมมา
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ แล้วหลังจากนี้จะกลับได้หรือเปล่า ไม่รู้แต่กลับไปแล้วจะเป็นยังไง ตรงนี้แหละที่น่าเป็นห่วงนะฮะ เพราะสิ่งที่เธอพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับประชาธิปไตยเกี่ยวกับกองทัพเมียนมาเต็มๆเลยนะฮะ ส่วนผลการประกวดคุณผู้ชมครับ สาวงามจากสหรัฐอเมริกาครับ คว้ามงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบ ไปครองได้สำเร็จ เธอถึงกับร้องไห้โฮเลยนะฮะ นี่คนนี้คนนี้เสื้อเหลือง
ชุดสีเหลืองค่ะ
ชุดสีเหลืองนะฮะ ส่วนสาวไทยในปีนี้ครับ คุณน้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์ก็ทำผลงานได้ดีเกินคาดเลยครับนี่ เพราะว่าเธอคว้าตำแหน่งชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาได้กับชุดตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี่ฮะ
ค่ะ เป็นเรือเลยให้บรรยากาศเหมือนดำเนินสะดวกจริงๆ
ใช่ สวยงามครับ ยินดีด้วยกับทุกตำแหน่งเลยนะครับ
ค่ะ